ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับมีนเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะและตอนนี้มินก็ยังคงอยู่ที่ Rocket Sound ค่ะคุณผู้ชมท่านไหนกำลังมองหาเครื่องเสียงติดรถยนต์อยู่หรือเปล่าคะในปัจจุบันนี้นะคะขับรถรถติดๆเนี่ยการที่มีเครื่องเสียงที่คุณภาพดีคมชัดคุ้มค่าคุ้มราคาติดอยู่ในรถเนี่ยก็คงจะดีไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะวันนี้ค่ะมินจะพาไปดูกันนะคะว่ารถตัวอย่างที่มินนำมาให้ชมกันเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งเครื่องเสียงยังไงบ้างค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะมินก็เข้ามานั่งอยู่ในรถค่ะวันนี้นะคะเป็นรถ Subaru WRX นะคะคันนี้นั่นเองค่ะอยู่กับคุณนัตตี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วต้องบอกว่าใครนะคะที่เป็นสายรถแต่งค่ะคันนี้เนี่ยจัดเต็มจริงๆไม่ได้เฉพาะในเรื่องของการแต่งรถแต่ว่าในเรื่องของเสียงออปชั่นในรถนี่หูต้องบอกว่าเต็มมากจริงๆเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณนัตตี้กันนะคะว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับรถ Subaru คันนี้นะคะ คือคุณลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลง
อืม
แบบเน้นรายละเอียดเสียง คือระบบชุดเครื่องเสียงเนี่ยจะต้องถ่ายทอดเสียงได้อย่างละเอียด แล้วก็มีมิติสมจริงด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องการงานที่ติดตั้งลงไปแล้วดูสวยงาม สามารถขับไปไหนก็โชว์ได้ด้วยพื้นที่ใช้สอยยังสามารถใช้งานได้เกือบเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
เราก็เลยออกแบบมาเป็นระบบนี้ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตัว front เนี่ยเปลี่ยนเป็น front ของ Alpine ที่มีขนาด 9 นิ้ว
อืมค่ะ
แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวเครื่องที่มีขนาดเพียง1ดิน แล้วก็เป็นหน้าจอลอยขึ้นมานะคะ อย่างนี้
อืม ค่ะ
ถัดมาจาก สัญญาณจาก Head Unit เนี่ยหรือว่าจากตัววิทยุเองเราจะเชื่อมสัญญาณเข้าตัว processor ของ Mosconi นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะทำให้บรรยากาศในการฟังเพลง เวลาเราขึ้นรถมานั่งฟังเพลงเนี่ยจะเหมือนเราฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆมากขึ้น
อืม
ในส่วนของระบบเสียงนะคะ คันนี้เนี่ยติดตั้งเป็นระบบ Bi-amp ใช้ Amplifier ได้ทั้งหมด 3 ตัว
ค่ะ
ขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าคู่หลังแล้วก็ซับวูเฟอร์นะคะ
อืม
สำหรับแอมป์2ตัวแรกนะคะ ก็ใช้เป็นของ Symphony รุ่น Audente
ค่ะ
90.2 ให้กำลังขับ 90 วัตต์คูณ2 Channel ตัวแรกเนี่ยใช้สำหรับขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าแล้วก็ตัวที่2เนี่ยใช้สำหรับขับลำโพงแยกชิ้นคู่หลังค่ะสำหรับเสียงกลางนะคะ
อืม
เราก็ติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตู แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราได้ทำชิ้นงานขึ้นมาใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ บริเวณโดยรอบเนี่ยเราก็เสริมความสวยงามโดยการใช้ตัวอลูมิเนียมกลึง
ค่ะ
เพิ่มความสวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ ด้วยการใช้ไฟ LED สีฟ้าตัดขอบ
อืม
ค่ะ ก็จะเหมือนกันทั้ง2คู่เลยเหมือนกันทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะคะ ในส่วนของ tweeter คู่หน้าเราติดตั้งไว้ที่บริเวณเสา A ค่ะ
อันนี้คือมีการหล่อขึ้นมาใหม่เลย
แล้ว ใช่หล่อขึ้นมาใหม่เลยแล้วพี่มินก็ดูได้ว่าวัสดุที่เรานำมาหุ้มเนี่ยจะมีสีแล้วก็
ค่ะ
texture ใกล้เคียงกับตัวรถเดิมมาก เหมือนกันกับ tweeter คู่หลังเลยค่ะ แต่ tweeter คู่หลังเนี่ยเราจะติดตั้งบริเวณบานประตูทางด้านบนนะคะทำ
อืม
housing ขึ้นมาใหม่ แล้วก็คอนเซ็ปต์ในการติดตั้งก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถัดมานะคะในส่วนของแอมป์ตัวที่3เนี่ยจะเป็นแอมป์ที่ใช้สำหรับขับซับวูเฟอร์
ค่ะ
เลือกใช้เป็นของ Symphony นะคะรุ่น Solo 165.2 ก็ให้กำลังขับ
อืม
165 วัตต์คูณ2 Channel อันนี้ใช้สำหรับขับซับวูเฟอร์ขนาด 12 นิ้วของ Symphony ค่ะติดตั้งบริเวณทางด้านหลังเลย
ค่ะ นอกจากเรื่องของระบบเสียงนะคะที่เรา
ค่ะ
ดูกันไปแล้วค่ะมาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เองก็มีการติดตั้งกล้องด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็สำหรับคันนี้คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นกล้องของ
ค่ะ
Digital Research นะคะ ที่บันทึกภาพได้ทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย
อืม
บันทึกภาพได้คมชัดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย เพราะว่าตัวกล้องเองเนี่ยเขามีฟังก์ชันการชดเชยแสงนะคะ ก็สมมติเราขับรถไปไม่ว่าจะเป็นที่ที่แบบแสงสว่างจ้าเกินไปหรือว่ามืดเกินไป
อืม
ตัวกล้องเขาก็จะชดเชยแสงให้ทำให้เรายังสามารถมองภาพ ที่บันทึกไว้ได้อย่างคมชัดค่ะ
อา
แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับ หากเราขับรถไปไหนต้องการดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลมาเก็บไว้ในสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถ Connect เชื่อมต่อ Wi-Fi
อื ม
นำช็อต ที่บันทึกไว้จากกล้องในช็อตต่างๆเนี่ยเข้ามาบันทึกไว้ในสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ
เรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะนี่เลยโหต้องบอกว่าออกแบบดีไซน์มาอย่างเรียบหรูเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับงานออกแบบดีไซน์ทางด้านหลังนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเป็นตำแหน่งในการติดตั้งตัวซับวูเฟอร์ขนาด 12 นิ้วของ Symphony นะคะ
ค่ะ
ก็พี่มิ้นก็จะเห็นได้ว่าคอนเซปต์ในการติดตั้งตัวลำโพงเนี่ยตั้งแต่บริเวณภายในรถเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงเสียงกลางลำโพงเสียงแหลมไล่มาจนถึงตัวซับวูเฟอร์คอนเซปต์จะเหมือนกันเลย
อา
สำหรับซับตัวนี้นะคะ ตรงขอบเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวอลูมิเนียมเสริมความสวยงาม แล้วก็ตรงกลางที่ปิดหน้าเนี่ยตรงนี้เราใช้วัสดุที่เป็นอะคริลิกค่ะ
ค่ะ อืมคือแข็งแรง
ล้อมรอบ ใช่ ตรงนี้เนี่ยโดยบริเวณรอบเราจะมีการเพิ่มความสวยงามโดยการใช้ไฟ LED สีฟ้า
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรง
ด้านบนค่ะ
ตัวอะคริลิกเองใช่ด้านบนตัวอะคริลิกเองนะคะเราก็จะมีการกัดลวดลายเป็นทรงกลม ตรงนี้เนี่ยเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็เพื่อทำให้เวลาซับวูเฟอร์ทำงานเราเปิดเพลงนะคะ ตัวซับเนี่ยจะสามารถถ่ายทอดเสียงมาอย่างไร้การบดบัง แล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อื ม ค่ะ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะพี่มีนคันนี้เนี่ยเรายังมีการติดตั้งตัว
ค่ะ
regulator เอาไว้ด้วย
อืม
ตัว regulator ประโยชน์ของเขาเลยเนี่ยก็จะทำให้ไฟที่เลี้ยงเข้าแอมป์เนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม โอ้โฮเรียกว่าสมบูรณ์เต็มครบครันระบบจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เอาล่ะใครสนใจแบบไหนก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ก่อนกับทาง
ค่ะ
Rocket Sound นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนัตตี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound